ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็มี ตอดเก้งตกค้างครับวันนี้ตกค้างมาจากอเมริกานะครับ กะว่าจะสั่งให้มันส่งมาพร้อมกับสินค้าตัวอื่นแล้วก็หารเฉลี่ยค่าส่งไปนะครับ แค่สองชิ้นนะฮะ อันนี้โดนค่าส่งมาต่างหากนะครับนี่พันสองนะครับพันสองห้าสิบ นี่เฉพาะค่าส่งนะแค่สองชิ้นเนี่ย พอดีว่าร้านมันส่งช้ามากนะในอเมริกามันก็เลยเดินทางไปถึง คนส่งก็ช้ามันก็เลยไม่ทันไม่ทันกับสินค้าตัวอื่น ก็เลยต้องส่งมาต่างหาก แค่แค่เนี้ย พันสองนะครับเนี่ยค่าส่ง สองชิ้นเนี่ย เนี่ย ไม่ถึงสามขีด มันก็ตีเป็นขั้นต่ำอยู่แล้วฮะ การส่งต่างสินค้าต่างประเทศ มันเป็นขั้นต่ำของเขา ก็ดีกว่าทิ้งไปก็เลยเอามาให้เพื่อนสมาชิกได้ใช้กันดีกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับรวมส่งนะครับ คุ้มมากนะครับผม ไม่อยากเก็บไว้เอามาปล่อยให้ก่อนปีใหม่เอาไปใช้กันในช่วงนี้ด้วย เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับ แกะพร้อมกันเลย เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับมีสองชิ้นนะฮะปล่อยไปเลยนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้ใช้กันช่วง ฤดูหน้าแล้งเนี่ย โอเค เสียง คล้ายๆรุ่นนี้นะครับ รุ่นของเยอรมัน นี่คล้ายกันเลย เนี่ยรุ่นเนี้ยอันนี้ สองพัน กว่านะครับรวมค่าส่งรวมอะไรด้วยเนี่ยชิ้นเดียวเนี่ย แล้วนี่ที่ผมทำก๊อปเอามาก๊อปขายอยู่เนี่ย เสียงคล้ายกันเลย โอเคเสียงสม่ำเสมอนะฮะตัวนี้ ถ้าใครต้องการก็เนี่ยอันนี้ตัวแกะแล้วก็เท่ากันนะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนี่ย มีแค่สองตัว เพิ่งมาเมื่อกี้เอง เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยรวมส่ง เก็บเงินปลายทางเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ จังหวัดไหนอำเภอไหนที่มีเป็นพื้นที่ห่างไกลบนดอยอย่างเงี้ยขอเพิ่มอีกห้าสิบนะครับเพราะว่าเคอรี่มันจะเก็บเพิ่ม เป็นพื้นที่ห่างไกลนะครับ ตามนี้นะครับ วันนี้ก็วันที่สิบ สิบห้าเดือนสิบเอ็ดนะครับ ใครสนใจก็เจ็ดร้อยห้าสิบครับหมดแล้วหมดเลยครับไม่มีแล้วนะ ตอดเก้ง เสียงดีครับ เสียงดีมากเลย เหมือนกันเลย ของเยอรมันเนี่ย เสียงเดียวกันเลย โอเคนะครับขอบคุณครับ